สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวร้านชาบูสุดฟิน ที่ร้านอินโซ ชาบูฮาลาล สาขาเซ็นทรัลหาดใหญ่ บอกเลยว่าสายชาบูต้องห้ามพลาด เพราะที่นี่มีน้ำซุปสูตรพิเศษ เนื้อพรีเมียม บุฟเฟ่ต์ไม่อั้น พร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มกันที่บรรยากาศร้านกันก่อนนะครับ ที่นี่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทรงเกาหลี มีที่นั่งรองรับลูกค้าได้สบายๆ จะมาคนเดียวมากับเพื่อน หรือครอบครัวก็สะดวกมากๆครับ ส่วนเนื้อของร้านที่มีให้เลือกทั้งเนื้อวัว เนื้อไก่ซีฟู้ด ซึ่งทางร้านก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี ดูสิครับ เนื้อลายสวยมาก พูดถึงน้ำจิ้มที่นี่มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มพอนสึ น้ำจิ้มแจ่ว ใครชอบแบบไหนเลือกได้ตามสบายตามใจชอบเลยครับ โดยรวมแล้วร้านชาบูอินโซเป็นอีกหนึ่งร้านชาบูที่คุ้มค่ามากๆ ทั้งบรรยากาศดี วัตถุดิบสดใหม่ น้ำซุปอร่อย และมีตัวเลือกให้เยอะมากมาย เหมาะกับการมานั่งชิลๆกับเพื่อนหรือครอบครัวสุดๆ ใครสนใจสามารถแวะมาได้ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ หรือสาขาใกล้บ้าน สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านได้ที่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ